ในตาคุณเหมือนมะนาว หน้าขาวเหมือนข้าวอบไก่ย่าง เส้นผมเหมือนสปาเกตตี หัวไหล่พองดีเหมือนขนมปังกระเทียม จมูกเหมือนน่องไก่ทอด ใบหูเหมือนนักเก็ตร้อนร้อนปากคุณเหมือนปีกไก่พริกไทยดำยิ้มแต่ละคำเหมือนข้าวโพดพันดีส่งสะบึมพรึมจบพรึมพรึม พี่ไม่ลืมนึกถึงกะหล่ำปลีสะโพกคุณเหมือนไก่ย่างดุกดิกดีเอวดิ้นแต่ละทีเหมือนน้ำปลาพริกกระเทียมส่งสะบึมพรึมอเจอพรึมพรึม ดูมือนึกถึงฮอทดอกมองหน้ากุ้งเบอร์เกอร์ขาเธอดัง golden fish ผิวกาแฟใส่นมสดดีๆ
ขอโทษนะครับ ประตู
เจอเชสเตอร์ทุกทีเห็นอะไรก็อยากกิน
สะกดด้วยรสชาติที่ลงตัวที่เชสเตอร์